แต่ถ้าผิดธรรมวินัยนี่เราไม่เล่นด้วยแค่นั้นเอง เราถือว่าพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา อยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่เอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นใหญ่ ไม่เอาพระรัตนตรัยเป็นใหญ่ เอาเปรตเอาผีเป็นใหญ่ บางทีก็เอาฤาษีเป็นใหญ่เอาพญานาคเป็นใหญ่เอาเครื่องรางของขลังเป็นใหญ่ เสกเป่าเครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้ออกมา อ่าเดี๋ยวก็เอาพญานาคละพญานาคชื่อนั้นชื่อนี้เลยประเสริฐว่ากันไปละไปลำไปฟ้อนบวงสรวงเซ่นไหว้ว่ากันไปละเนี่ย เห็นภาพพวกนี้แล้วมันก็เทือนใจเราใจอะไรหรอก เหมือนกับทำลายพ่อของเราเนี่ยมันก็ฆ่าพ่อของเราคือพระพุทธเจ้า เราไม่เคยเป็น เห็นไหมเขากินลาบเลือด ชดโก้โก้กว่านั่นนะ แต่ก็ชดพญานาคแล้ว อ่ายศยาดองยศพญานาค สัตว์ก็ไปเมาเหมือนกับหมาตัวหนึ่งนั่นแหละ นี่พวกทำลายศาสนาเต็มอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองเดี๋ยวนี้นะ ที่เราจะไม่ปกป้องหรือจะหลบหลีกหลีกหนีเข้าป่าเลย เนี่ย ถ้าเป็นลูกที่ดีมันก็ต้องเครียดแค้นตามภาษาสมมุตินะเครียดแค้นที่มีคนฆ่าพ่อตัวเองนะเราจึงสู้นี่แหละใครจะว่าใครจะด่าเราเราไม่เข้าไปก้าวก่าย เราขอเป็นลูกที่ดีเป็นลูกเจ้ากตัญญูของสมณะโคดมพุทธเจ้า